ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคย ทางช่อง KNG Channel นะครับ วันนี้จะพาท่านมาที่จุดแวะพักกลางทาง ไปเหมืองปิล็อกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีจุดเช็คสัญญาณโทรศัพท์มือถือของทั้งสามค่ายนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นด้านหลังของเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ ก็เป็นวิวจากยอดเขาสูงนะครับ มองลงไปข้างล่างก็จะสวยงาม อันนี้ก็จะเป็นแผนที่ท่องเที่ยวของตำบลปิล็อกนะครับ ก็มีที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายที่นะครับ เป็นเนินเขาเสาธง น้ำตกเจ้ากระดิ่นครับ ก็นี่ก็เป็นด้านหนึ่งของจุดชมวิวนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ทำคลิปด้วย ขอบคุณครับ